คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เด็กที่ต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิป
สวัสดีครับวันนี้ก็มากับช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นวันหลังสงกรานต์นะครับที่เราออกคลิป ให้ดูกันเป็นคลิปแรกนะครับเป็นยังไงครับทุกคนที่ไปเล่นเทศกาลสงกรานต์นะครับอากาศร้อนเหลือเกินนะครับ อ่ากลับมาในโหมดทำงานนะครับหรือ ไปสงกรานต์ก็อาจจะไปเจอการเล่นไฮโลนะครับเราก็จะมาทบทวนกันนิดนึงนะครับว่าไฮโลบางครั้งถ้าไปเล่นแล้วนะครับ อ่าเจอลูกต่างๆนะครับมันก็ อ่าลูกไฮโลก็มีความแตกต่างกันเยอะนะครับเห็นไหมครับถ้ามองเผินๆนะครับเท่าที่ผมเอามาดู สาม สามอย่างนะครับอันนี้ก็คือลูกขุ่นอ่าอันนี้เห็นไหม สองชุดนี้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่แต่แต่นะครับ ห้าหุ่นครึ่งเท่ากันนะครับ แต่มีความแตกต่างกันที่อะไรครับ ความแข็งแกร่งของเนื้อนะครับ อ่ะผมจะมาพูดถึงโดยรวมของไฮโลนะครับเนื้อของไฮโลนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นอ่าขาวขุ่นเนี่ย ขาวขุ่นเนี่ยไฮโลเนี่ยก็จะเป็น อีกพัสดุหนึ่งนะครับอาจจะเป็นอะคริลิกเหมือนกันหรือบางชนิดขาวขุ่นก็อาจจะเป็น พลาสติกปิงปองอ่าเหมือนกับว่าโป่งข้างในนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือลูกตันๆนะครับ อ่ามันก็มีหลายอย่างเห็นนะครับ แต่แต่นะครับปัจจัยเดียวกันที่เราจะแยกได้นะครับก็คือเสียงนะครับเสียงก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันในในแต่ละชุดนะครับอ่าอย่างชุดอ่าชุดนี้นะครับชุดธรรมดาทั่วไปเต๋าตลาดนะครับชุดละร้อยนะครับ อ่าชุดนี้ก็อาจจะ เต๋าตลาดชุดละร้อยกว่าบาทนะครับหรือถ้าเป็นลูก ขาวขุ่นนะขาวขุ่น มีแบบประอ่าปะก็คือ <coughs> มันโป่งข้างในนะครับแล้วก็เอามาประกอบกันแปะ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 นะครับเหมือนกับว่าเอาสี่ด้านไอ้หกด้านเนี่ยมาประกอบกันก็มีอีกนะครับเห็นไหมครับมันมีหลายแบบหรือลูกตันอย่างนี้นะครับลูกตันอย่างนี้ก็ฟัง ก็ฟัง ฟัง ฟังเหมือนกับลูกใสพวกนี้นะครับแต่จะแตกต่างเรื่องของการลงกระแทกจานนะครับ แล้วอ่ะวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงลูกไฮโลโดยตรงนะครับก็คืออ่ะถ้าลูกแบบโป่งๆล่ะโป่งๆเหมือนความว่าปิงปองอ่ะปิงปองปิงปองก็จะมีนิยมเล่น แบบหน้าลายนะครับทางภาคเหนือภาคอีสานก็จะเล่นแบบปิงปองกัน นะครับแบบปิงปองก็ค่อนข้างจะ ฟังยากเพราะว่ามันเต้นนะครับมันเต้นแบบ เหมือนกับเราเอาปิงปองกระแทกจานนะครับมันก็ค่อนข้างจะฟังยากปึ้ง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 มันก็จะไปทั่วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือลูกปะปะหกหน้าเนี่ยปะหกหน้าหมายความว่าเอามาประกบกันหกหน้ามันไม่ใช่ว่าปะทึบนะครับปะทึบเสียงไม่ใช่นะครับก็คือเป็นประประก็คือ อ่าเอามาประกอบกันนะครับก็จะฟังคล้ายๆกับลูกปิงปองเหมือนกันครับมันก็จะเด้งเด้งเด้งแบบเหมือนปิงปองนะครับอ่า ทีนี้เราไม่พูดถึงเสียงอ่า ก็คือถ้าปะ ประจะฟังยากแล้วก็ลูกปิงปองก็จะฟังยากนะครับเรามาพูดถึงลูก ใสอ่าใสที่นิยมกันทุกทุกวันหรือทั่ว ทั่วประเทศนะครับก็คือจะขายได้ดีที่สุด อ่าไม่ว่า เต๋าตลาดชุดละร้อยเต๋าที่มีความพิเศษนะครับอ่ามีความพิเศษอะไรครับก็คือเต๋าแข็งแกร่งแกร่งกว่าปกตินะครับลบมันก็มีลบเหลี่ยมไม่ลบเหลี่ยมอีกนะครับเห็นไหม มันมันก็แยกออก ได้หลายประเภทนะครับก็คือลบเหลี่ยมอ่าลบเหลี่ยมลบเหลี่ยมเพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อ การกลิ้งของลูกเต๋าเนี่ย อ่าเนี่ยอันนี้ก็คือชุดลบเหลี่ยมนะครับชุดลบเหลี่ยมเนี่ยมันกลิ้งกลิ้งแบบ ถ้าเขย่าแรงๆนะครับ เราดูยกเนี่ย ก็คือมันไม่ไปตามทิศทางยก บางครั้งนะครับบางครั้งผมพูดถึงบางครั้ง แต่ เวลามันกลับเวลาเขาตั้งหน้าสี่เนี่ยส่วนใหญ่สี่จะกลับกลับบ่อยหมายความว่ากลับบ่อยหมายความว่า มันแรงๆ เนี่ยเห็นไหมมันก็กลับมันกลับได้ดีกว่าอ่าอ่าพอผมเปรียบเทียบอันนี้ลูกธรรมดา ไม่ลบเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมมันก็จะไปพร้อมนะครับแต่ถ้าลบเหลี่ยมอ่าลองเขย่าดูนะครับตั้งหน้าสี่เห็นไหม อ่ามันก็คือถ้า เนี่ย เห็นไหมสี่ค่อนข้างจะดกกว่า หมายความว่า ตัด ตัดการดูยกอ่าแล้วฟังเสียงได้ไหมก็พอฟังได้แต่ฟังยากนะครับ ฟังยากเห็นไหมมันก็จำแนกออกสองชุดอันนี้ชุดลบเหลี่ยม แบบพิเศษ ชุด ธรรมดาแบบไฮโลพื้นบ้านไฮโลแบบ ขายชุดละร้อยสองร้อยอ่าแต่ชุดธรรมดาก็มีจำแนกอีกนะผมจะมาพูดถึงชุดธรรมดาก่อนชุดธรรมดานะครับมีจำแนกอีก หมายความว่า มีอะไรบ้างครับอ่าธรรมดาแบบพิเศษนะธรรมดาแบบพิเศษก็คือ อ่านเต๋าเหน็บนั่นเองนะครับเต๋าเหน็บเต๋าเหน็บก็จะบางครั้งก็จะแก่ตัวไหนนะครับเขย่าแรงๆเนี่ยมาตัวนั้นเลยนะครับเราก็ วิธีการเล่นไม่ยากครับถ้าเราเจอเต๋าเหน็บนะ เต๋าเหน็บเราเล่นไม่ยากก็คือเล่นแต่ตัวที่เหน็บมาออกบ่อยๆเนี่ยเราเล่นเลยเล่นตัวนั้นเลยนะครับแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเต๋าเหน็บเนี่ย ถ้าเจ้ามือยกยกได้นะเจ้ามือยกได้เนี่ยสามารถที่จะยกหนีตัว ที่เหน็บได้แต่ถ้าแรงๆคือมาเลยนะครับอย่างเช่นเหน็บห้าเนี่ย ปังอ่ะ ถ้าแรงๆเขย่าแรงๆโคมๆเนี่ยครับมาแน่ๆครับห้าไม่ห้าก็ห้าตัวนึงอ่ะอ่ะ อ่ะก็คือเป็นเหน็บนะครับอ่ะแล้ว เต๋าพิเศษอีกอย่างหนึ่งอ่ะนอกจากเต๋าเหน็บแล้วก็มีเต๋าอะไรครับเต๋าเสียงเห็นไหมครับเต๋าเสียงนะครับ เต๋าเสียงเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเขาสามารถที่จะผลิตออกมาได้หมดเลยนะครับหนึ่งสองห้าห้าหก หรือเอาตัวไหนมาก็ได้เป็นเสียงปะทึบนะครับ เสาปะทึบนะครับมีแบบปะบางปะหนานะครับ แล้วจะฟังยังไงอ่า ฟังยังไงก็คือถ้าปุ๊บอ่าสมมติฟังเสียง บางครั้งนะครับสมมติเขาปะปะห้ามาปะห้า ถ้าบางดังทึบทึบตุ๊บอ่ะตุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับนุ่มๆนะครับแล้วก็ตึ๊บตึ๊บนะครับเนี่ยเบอร์ห้ามาแน่นอนอ่ะเราอาจอาจจะเล่นห้าสาม ห้าสี่เลยก็ได้นะครับตุ๊บตุ๊บอ่ะประมาณนั้นนะครับเพราะอะไรไม่แนะนำให้เล่นห้าสองครับ โอเคห้าสองก็คือลูกอะไรครับลูกตูดกันนั่นเองนะครับตรงข้ามกันห้ากับสองเราถ้าเราจะตั้งตั้งห้าห้าสี่ห้าหนึ่งหรืออะไรก็ตามนะครับห้าสามก็ได้นะครับสมมุตินะถ้าเจอเต่าประห้าปึ๊บมาห้าสี่เลยนะครับ ไม่แนะนำให้ห้าสองเพราะห้ากับสองพอมีห้า จะไม่มีสองท่านเองนะ แต่ถ้า หวานหวานหารัวๆมาอาจจะเป็นร่องหกเอียวอ่ะประมาณนั้นนะครับแต่แต่แต่ มันจะฟังยากถ้าออกมาหกสี่สอง จะฟังยากมากก็คือถ้าปะห้ามาปุ๊บ มันใกล้เคียงกับเสียงสองนะครับจะใกล้เคียงกับเสียงสอง เราต้องรอเล่นรอให้แน่นอนก่อนจึงจะเล่นในการที่เล่นเต๋าปะนะครับก็คือปะมันก็มีแบบปะหนาปะหนานี่ก็คือ ฟังจะง่ายเลยนะครับ ฟังโคตรง่ายนะครับแบบปุ๊บก็คือมาเลยแต่ถ้าปะบางนะครับปะแบบบางๆปะเนื้อนะครับปะเนื้อก็คือเป็นบางๆเนี่ย ก็จะฟังยากนิดนิดนึงนะครับเพราะมันบางมันใส มันก็จะใกล้เคียงกับลูกธรรมดานั่นแหละแต่มันก็ มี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 ฟังได้เป็นบางบางตัวหลุดบ้างคนฟังนะครับแต่ แต่ก็ดี อ่ะมันมันมาเพื่ออะไรปะเต๋าปะอ่ะอันนี้ผมก็จะพูดเรื่องเต๋าไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้ความรู้เรื่องเต๋านะครับเต๋าปะเนี่ย เขามาเพื่อ หนึ่งนะครับ เจ้ารู้กับคนแทงเพื่อกินขานอกนะ หนึ่งเจ้ารู้กับคนแทงเพื่อรู้ขานอกอ่ะสมมติเล่นกันห้าหกคนอ่ะห้าหกคนอาจจะมีคนนึงเอาเต๋ามาฝากเจ้าไว้นะครับแล้วให้เจ้าเขย่าเต๋านี้นะครับเพื่ออ่ะไฮโลยักษ์กันสมมติกระเต็งต่ำอยู่สมมติปุ๊บมาห้าอ่ะอันนี้ผมสมมติว่าเป็นห้านะมันก็ปะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนั่นแหละปะได้ทุกหน้าแต่ถ้าปุ๊บมาห้าเนี่ยเขาก็จะเอาเต็งต่ำมากักห้าสี่เต็งต่ำมากักห้าหกมั่งนะครับเอาเกี่ยวกับห้าพอคนเล่น บอกว่าเอามาลงต่ำเลยเนี่ย คนเล่นอื่นก็เสียเปรียบเห็นไหมครับเพราะว่าคนหนึ่งคนใดรู้ก็เหมือนว่ารู้แล้วล่ะมีห้าแน่ๆนะเรารู้แล้วว่ามีห้าแน่ๆเนี่ยก็คือ คนเล่นเนี่ยคนนั้นอะที่ฝากเต๋าไว้เนี่ยก็จะได้เปรียบอ่าในทำนองนี้นะครับในทำนองนี้ก็คือเป็นเป็นคล้ายๆว่า รู้กันกับเจ้ามือนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเราเปลี่ยนเต๋าอ่าเราไปแอบเปลี่ยนเต๋ากับ คนเขย่าอ่า แอบเปลี่ยนเต๋ากับคนเขย่าแล้ว แล้วแล้วอะไรครับแล้วกินเจ้านั่นเองก็คือทุบเลยมามาเบอร์นี้ก็ทุบเลยมานี้ก็เบอร์ทุบเลยอันนี้ก็คือแผงกินเจ้า นะครับอ่ามันมีอยู่สองรูปแบบเนาะอันนี้เป็นเต๋าเต๋าปะทึบนะครับอ่ะแล้วเต๋า อี ที อ่ะเต๋าพิเศษหรือ อี ที ทั่วไปนะครับที่ หนาหูหนาตากันทั่วไปเนี่ยมันมีความพิเศษอะไรครับถ้าเป็น อี ที ทั่วไปก็เสียงเหมือนกันนะครับทั่วไปแต่มันค่อนข้างที่จะแก่บนออกไปได้ทุกหน้านั่นเองนะครับ คือมีความพิเศษก็คือแก่บนเต่ากลางๆไม่ตายสักตัวอ่ะสามารถได้มาได้ทั้งบนทั้งล่าง แล้วจะแก่ด้านบนเป็นหลักนะเต๋า อี ที เนี่ยเต๋า อี ที ก็คือถ้าไม่ลบเหลี่ยมนะครับไม่ลบเหลี่ยมแต่ถ้าเต๋าลบเหลี่ยม ก็จะ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะนะค่อนข้างจะผมไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่อนข้างจะเป็นหกสี่สองหรือหรือหกสี่สามนั่นเองนะครับ ดูดูดูท่ายกเป็นประกอบแล้วก็ดู ดูเสียงประกอบด้วยนะครับเวลาเล่นนะครับเวลาเจอหน้างานจริงๆบางครั้งเราก็ไม่จะกำหนดได้หรอกว่าจะไปต้องเจอเต๋าอะไรที่เขาเอามาให้เราเล่นนะครับเราต้อง ระวังตัวเองนะครับไม่พยายามเล่นทุกเปิดนะไม่พยายามเล่นทุกเปิดชอบถึงจะเล่น เราจะมีโอกาสที่จะชนะ สูงก็คืออยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นหมายความว่าก็อยู่อยู่แบบนิ่งๆอ่ะถ้าเราชอบเราถึงเล่นอ่ะเย็นให้พอก็คือ เขาจะเล่นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไม่เป็นไรครับเราไม่ชอบเราไม่ต้องเล่นนะครับแต่ถ้าว่าเราชอบเราก็เล่นเลยนะครับ อ่ะเราเล่นเราเล่นก็คือมีโอกาสที่จะชนะสมมติสมมติตาละร้อยอ่ะผมสมมติว่าตาละร้อยอ่ะเราชนะตาละร้อยสิบตาก็หนึ่งพันนะครับแต่เราไม่ชอบแล้วเราเล่นเราเสียตาละร้อยตาหน้าเราชนะ ก็คือไปไปมามากลับแบบไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เราชอบดีชอบ ชอบแล้วถึงเล่นดีกว่านะครับ บางครั้งหูคนเราเนี่ยฟังไปฟังมาฟังนานๆก็หลุดได้นะ อ่าฟังไปนานๆนี่หลุดได้นะครับหลุดหมายความว่าอ่าเสียงนี้มาโอ้ยใกล้เคียงกันเนี่ยตีความเลยอาจจะเสียงเอี่ยวกันเป็นห้าอะไรเงี้ยนะครับก็ตีความไปเลยนะครับแต่ถ้าเราเล่นกว้างๆนะเล่นกว้างๆนี่ไม่ไม่แพ้ก็คือห้าต่ำหก หกสามห้าต่ำหกต่ำอะไรเงี้ยนะครับจะแพ้น้อยโอกาสแพ้น้อยมากนะครับก็คือโอกาสจะกินซึมๆไปมีเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องเลยเลยด้วยไฮโลด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับเต๋าไฮโลให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับ จะมีคลิปดีๆ ให้ท่านได้รับชมและมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับไฮโลนะครับ ให้ท่านได้รู้นะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือหรือนะครับ อาจจะ อาจจะ หาติดต่อกับผมเองโดยตรงก็ได้นะครับ ว่าจะต้องการทราบอะไรนะครับ ก็ อนาคตก็จะมี อ่าถ้าใครบวกอาจจะมีเขาค่ากาแฟนะครับ เหมือนกับปุ่ม Sub Thanks นั่นเองนะครับ เหมือนกับปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอนะครับ ให้กับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆด้วยไฮโลนะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ